สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาดูการ์ดจอเป็นของ Red Devil นะครับ เอ็น อาร์ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ สี่ จิกนะครับ อาร์ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ สี่ จิกโอเค เรามาดูกันว่าอะไรเสีย ก็ ก็ ลองออกมาวัดก่อนแล้วกัน วอยก็ยังไม่ได้แกะนะครับ เราน่าจะเป็นคนแกะเลย โอเค เจาะเลย เครื่องเดิมๆเนาะ กิปเปอร์ อาร์ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์นะครับเท่าที่ดูเดี๋ยวเราลองวัดกันถ้าไม่ช็อตเดี๋ยวจะลองมาดูกัน คาดว่าน่าจะมีไบออสสองตัวนะครับตัวนี้
ที่เขามาทำเมื่อเช้าครับ มันยังดับอยู่เลยครับ
การ์ดจอดีหรือเปล่าครับ
อ๋อมันรันมาหลายเดือนแล้วพี่ผมเพิ่งเป็นเมื่อวานเองครับ ใช่ใช่
ไม่ใช่หมายถึงการ์ดจอทุกตัวของลูกค้าน่ะดีหรือเปล่าที่
อ๋อที่นี่ครับตอนนี้ผมรันด้วยอีกเมนบอร์ดหนึ่ง
อืม เอามาดูแล้วกันมันแฟลชได้เลย ลองงัดบางตัวครับ ชิปแตก โอเคนะครับตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเช็คดูแล้วกันนะครับว่ามันเป็นที่อะไรนะครับผม โอเค ชุดนี้มีไบออสน่าจะมีไบออสสองตัวนะครับตัวบนตัวล่างนะครับเวลาแฟดเราต้องแฟดทั้งคู่ แต่ตอนนี้เราขอ test ก่อนแล้วกันนะครับว่าอาการเป็นที่อะไร ไบออสมีคู่นะครับน่าจะเป็นแบบสองห้าสองห้าหกนะ อ่าตัวนี้ติดนะครับตัวนี้ติด โอเคนะครับตัวนี้ติดเลยนะเขาบอกว่าไม่ติดนะ โอเคพี่เสกเอาตัวนู้นมาดูหน่อย โอเคนะครับ อ้าวก็ติดทั้งสองตัวนี่ อืม เขาบอกว่าอะไรไฟไบออสระดับ ก็ติดนี่อืมติดอยู่ โอเคนะครับเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาลองเทสหนักๆกันดูนะครับว่ามันเป็นที่อะไรมานะครับ โอเค
ประกอบไหม
อืมประกอบให้ดีเลยเดี๋ยวมาเทสมาอีกรอบหนึ่ง โอเคนะครับมันติดปกตินะครับเดี๋ยวเราจะลอง test หนักๆอีกรอบหนึ่งนะครับว่าอาการของเขาเป็นอะไรมานะครับ คืออาการที่แท้จริงนะครับเราต้องการอาการที่แท้จริง โอเคนะครับ แต่ที่เรารับแจ้งจากลูกค้ามาคร่าวๆนะครับคือเขาแฟลชไปออดแล้วดับนะครับที่เรารับ Data มาคร่าวๆนะครับรายละเอียดที่ที่ที่ร้านก็โทรไปถามนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะลองเช็คละเอียดอีกทีนึงนะครับผมว่าอาการของเขาเป็นที่อะไรเนาะ แต่ก็ทำความสะอาดไปเลยแล้วกันนะครับไหนๆก็รื้อมาแล้ว ถ้าตัวนี้ติดนะครับเดี๋ยวผมขอเก็บ detail ไว้ก่อนแล้วกันนะครับเผื่อว่ามีมี เขาเรียกว่าอะไรนะอาจจะต้องใช้ BIOS ในอนาคตเราก็จะได้มาลองดูกัน เผื่ออาจจะต้องมีใช้นะครับเผื่อลูกค้าไปแฟดดงแฟดดับอีกเนาะ มันก็ยังมี BIOS ให้ เขาเก็บไว้เล่นอีกนะครับผมโอเค เรามาลองเก็บ BIOS กันเถอะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเกิดเขาทำดับรอบหน้าเราจะหาไฟล์ไม่ได้นะครับ รอบนี้เราก็เล่นมันซะเลยนะครับ BIOS จะมีสองตัวนะครับเป็นน่าจะเป็น Duo Flash Duo อะไรก็แล้วแต่จะเรียกแล้วกัน โอเคก็เรามาทำการ read ไฟล์นะครับ read เก็บไว้ เป็น detail ในอนาคตไว้ในงานซ่อมนะครับเผื่อว่าลูกค้าไปทำดับอะไรเราก็ยังมี Data คืน หรือว่ามี Data ไปแฟลชการ์ดจออื่นเก็บตังค์ <laughs> เล่นง่ายเลยไหมล่ะ แต่เรายังสรุปไม่ได้นะครับจนกว่าจะไปประกอบ test นะครับบางครั้งอาจจะติดเหลืองก็ได้นะครับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะแต่ตอนนี้เรายังไม่รู้ status เขา ก็ เราก็รีเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อความ soft เพื่อความ safe เผื่ออนาคตอาจจะต้องใช้นะครับ เสียเข้าไปเทแล้ว โอเคนะครับ ตัวนี้ก็เป็น BIOS U ตัวแรกนะครับ ยู สี่ห้าศูนย์สาม BIOS มันมีสองตัวนะครับ จะเก็บต้องเก็บทั้งสองตัวนะครับ เก็บตัวเดียวไม่ได้นะครับ เวลาแฟลชต้องแฟลชคู่
สวัสดีครับ ครับ พอดีมีโทรมาเมื่อประมาณสักสองสามโมงครับ พัดลมไม่ทำงานอย่างเดียว
อ๋อที่โทรมาใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
ได้ได้ครับ
รู้เรื่อง เฮ้ย ก็คือต้องรอคิวใช่ไหมพี่ว่า
ก็เดี๋ยวดูให้เลยครับพี่
อ๋อโอเค ศูนย์หกหนึ่งครับเฮ้ย ศูนย์เก้าแปด สองหกสาม
ถ้ามัน
เจ็ดศูนย์หกห้า ครับผม
ถ้ามันไม่ยากมากก็จะได้รอไปเลยครับ
ครับผม คนมาส่งมาซ่อมเพียบเลย
โอเคนะครับก็ตัวนี้มันมีมาสองตัวนะครับเราอีกตัวหนึ่งเราก็เปิด test นะครับอีกตัวนึงก็เป็นแบบนี้ครับอาการของเขามาเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาบอก flash BIOS เราดับนะครับ เดี๋ยวทั้งสองตัวเราจะดู detail นะครับว่าของเขาเป็นอะไรมานะครับก็ถ้ามันเช็ค driver อะไรครบหมดเราก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ก็คิดว่าลืมมาทำความสะอาดแล้วกันนะครับแล้วก็มาเก็บ detail BIOS ขาก็จะลงไม่ค่อยสนิทนะครับ ก็อีจากตัวช่วยแล้วกัน ก็มันยัง detect driver ไม่เจอนะครับเดี๋ยวรอดูก่อน โอเคนะครับเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับทำไมมันยัง <laughs> detect นานนะครับ เรายังไม่ประกอบตัวนี้แล้วกันนะครับจนกว่าตัวนู้นจะเรียบร้อยนะครับ ถ้าตัวนู้นเรียบร้อยเราถึงจะประกอบตัวนี้นะครับเพราะว่า เขาบอกเขาเกิดจากอาการ flash BIOS มานะครับซึ่งเรายังไม่รู้ว่าอาการเป็นอะไรมาเราต้อง recheck ก่อนนะครับจนกว่ามันจะ detect driver ครบนะครับ โอเคนะครับ ถ้ามัน detect driver ครบเราก็จะได้ไปต่อ แต่ตอนนี้มันยัง detect ไม่เจอนะครับ ก็ไม่รู้ติดปัญหาอะไรนะดูก่อน โอ้โห ติดเหลืองจริงนะครับ ติดเหลือง
ได้ได้
โอเคนะครับ สองตัวนี้ต้องหาไฟล์มาแฟลชนะครับ อาจเป็นการ์ดจอที่เขาติดเหลืองนะครับ ติดเหลือง โอเคนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูนะครับ ติดเหลืองแบบไหน แสดงว่า BIOS ที่เรา read ไปใช้ไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดดูกัน
เรา
นะครับ การ์ดจอเขาติดเหลืองนะครับ ใช้งานไม่ได้นะครับ ติดเหลืองแบบนี้ แสดงว่ามีปัญหาแน่นอนนะครับ เพราะว่าเกิดจากการ flash BIOS นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราจะมาแก้งานแล้วกันนะครับ แต่ตอนนี้ตัวตัวของเมื่อกี้เราจะไม่นั่นนะครับ เราจะทำเป็นตัวตัวไปครับ ตัวนี้ จี พี ยู clock มันขึ้นศูนย์นะครับ อ่าโอเค ถ้าเราลอง restart ดูอีกครั้งแล้วกันนะครับ ว่ามันจะหายไหม ถ้ามันไม่หายเราจะรื้อออกมานะครับ flash BIOS ติดเหลือง ว่าแล้วตัวไหนครับพัดลม นี่แหละครับ ว่า ติดทุกอย่าง
เขาผิดทุกอย่างครับแค่พัดลมไม่หมุน
ตัวนี้ผมเคยทำไปเลย ผม เคยมีตัวนั้น
พอดีได้ดูคลิปพี่นี่แหละถึงได้ติดติดต่อมา
ผ่านที่เราได้
อันนี้ถ้าสมมติมีถ้าเปลี่ยนพวกซิลิโคน thermal pad อะไรพวกนี้ก็ได้
จริงๆว่าเป็ดก็ค่อนคืนไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับเดี๋ยวคน
พอดีผมเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนมาเองแล้วพี่
นั่นแหละเดี๋ยวมันดูให้แล้วกันถ้ามันดีอยู่ก็ไม่ต้องเปลี่ยน
ได้ครับ
ตอนนี้อ๋อของเดิมเราไปเปลี่ยนพัดลมใช่ไหม
ไม่ครับมาเดิมๆเลยผมแค่เปลี่ยนซิลิโคนกับ
แล้วแบบ
thermal pad
แล้วเดิมๆพัดลมมัน
หมุนตอนแรกเราหมุนพี่แต่พอใช้ใช้ไปปุ๊บทีนี้ไม่หมุนแล้ว
ตอนเลยมาหรือมาลองซิลิโคนไอ้ตรงมาแผ่นหรือว่าเปลี่ยนไปตั้งนานแล้วเราค่อย
ใช่ ไม่ครับพอพอเปลี่ยนมาใช้ได้ประมาณวันหนึ่งคืนหนึ่ง
ตอนนั้นก็ยัง
เสร็จปุ๊บยังหมุนอยู่ แต่พอข้ามวันมาผมไป test อะไรปุ๊บไม่หมุนเลย
ก็สักประมาณชั่วโมงกว่าๆ
ได้
หา
อ๋อได้ได้ครับ
เบอร์โทรพิเศษขอไว้แล้วใช่ไหม
เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวผมคอนเทนต์ให้ นะครับไม่ไปไหนนั่งรอ
ได้ครับได้ครับ วันนี้เสร็จก็ไปซื้อแล้วกินกันก่อนเลย เดี๋ยวค่อยมารื้อตัวนี้
เอาเลย
เอาละให้มันกินสักสามสี่วันโอเค ให้มัน เอา จะว่าฝากซื้อมันมันของเดิมกินไม่หมดเลย มีอยู่ในตู้เย็น
แบ่งกิน
โอเคนะครับการ์ดจอตัวนี้เราเห็นสาเหตุนะครับตัวนี้ทำไม่ประกอบนะครับเสิร์ฟ เรารีเก็บไว้ใช้งานไม่ได้นะครับไม่เป็นไรเรารู้แล้วครับว่าเป็นการ์ดจอติดเหลืองเดี๋ยวเราหาไฟล์มาแฟลชดูแล้วกันนะครับ โอเค shutdown ไปเลย แสดงว่าตัวนี้ชะตากรรมไม่ต่างกันนะครับน่าจะเป็นการ์ดจอติดเหลืองเหมือนกันเพราะว่า อาการมันเหมือนกันนะครับโอเค เดี๋ยวเราค่อยมาแฟลชไบออสดูแล้วกันนะครับโอเค ตอนนี้เราก็แฟลชไบออสเสร็จหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเช็คกันนะ ว่า ว่ามันหายติดเหลืองไหมนะเพราะเราดูดจาก ROM มาหนึ่งตัวนะครับตัวที่เมนบอร์ดไหมนะครับ ก็หวังว่ามันจะได้นะครับเราจะได้จบงานกันนะงานตัวนี้ก็มาจะสองสามอาทิตย์แล้วนะครับ โอ้งานบางงานก็อยากจะเสร็จเร็วนะครับแต่มันไม่เสร็จจริงๆ โอเคนะครับ โอเคเนี่ยเหมือนน่าจะปกตินะครับดูจากพัดลม น่าจะได้นะครับน่าจะได้เพราะดูจากตำแหน่งพัดลมนะครับซึ่งของเดิมผมไม่เห็นพัดลมมันหมุนแบบนี้นะ ปลอบใจตัวเองนะครับปลอบใจตัวเองอ้าวเวละ no detect สัญญาณ ยังไงเนี่ยคืออะไร สรุปว่ามันเป็นอะไรครับอ่าเร็วเร็วเข้าอย่ารีนะอย่ารีใช้ได้ใช้ได้ มา Windows ปุ๊บมา เอออย่างนี้สิ อะไรอย่างเงี้ยมีสลุนนะครับมีสลุน โอเคเดี๋ยวเราจะมาเช็คกันนะครับว่าอุ้ยมันน่าจะได้เลยเนี่ยเท่าที่ดูจากกราฟิกนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะดูไปพร้อมๆกันนะครับเพราะว่าเราจะได้เปิดรีโมทเข้าไปดูและดูจาก ดูจากภาพนี้น่าจะใช้งานได้เลยนะครับน่าจะใช้งานได้เลย ไอออนน่าจะใช้ได้ ภาพใสปิ้งเลยพี่เสก แสดงว่าน่าจะได้ โอเค ใช้งานได้นะครับ การ์ดจอติดเหลืองของเราใช้ได้นะครับ โอ้ผ่านเลยนะครับ ผ่านเลย โอเคนะครับ ถ้ามันผ่านแบบนี้ก็จบจบงานเราไปนะครับ แต่มันมีเขาส่งมาสองตัวนะครับ ซึ่งติดเหลือง เราก็จะทำการแฟดอีกตัวนึงนะครับ ตัวนี้เราก็ปิด job ไปแล้วครับ ส่วนอีกตัวนี้เราก็จะทำการแฟดอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็ที่ติดเหลืองก็ใช้งานได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ นี่นะทีมงานเราไปหาการ์ดจอมาจนเจอ โอเคนะครับ เราก็ดู จี พี ยู Z นะครับ ถ้าเกิดว่าใช้งานได้ก็ปิด job เลยนะครับ ถ้าขึ้นรายละเอียดครบถ้วนก็คือปิด job เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อย โอเคนะครับ ไม่มีช่องไหนขาดหายไปนะครับ แรมเป็นของ e p a d a เหรอครับ อ่า ใช่ครับ แรมเป็นของ e p a d a นะครับ ตรงเป๊ะๆนะครับ พาสปอร์ตตรงกันจะอาจจะมีบางตัวที่อะไหล่ไม่ตรงกันนิดหน่อย แต่ก็ เขาเรียกว่าเป็นตัว chipset ตัวเดียวกันนะครับ ใช้งานด้วยกันได้ แต่ตัวนี้ไม่ตรงนะครับ เดี๋ยวต้องมาดูนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ตำแหน่งไม่ตรงกันนะครับ ไม่เหมือนกันตัวนี้ แต่ chipset เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองแฟลชนะครับ ส่วนการ์ดจอติดเหลืองตัวนี้ก็เราก็เคลียร์ไปด้วยดีนะครับ เพราะส่งมาทั้งหมดสามตัวนะครับ ตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัว เอ็ม เอส ไอ ตัวตัวนั้นเราไม่มีไฟล์นะครับ เราหาไฟล์ไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ตัวนี้ก็จบแล้วนะครับ ส่วนคลิปการแฟลชไบออสของการ์ดจอตัวนี้ก็จบนะครับ เดี๋ยวเราจะลองทำการ์ดจอตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับผม โอเค